แสดงรุ่งเรืองเพราะธุรกิจของคุณเองเดิมเนี่ยคือรุ่งเรือง
ใช่
ไร้คู่แข่งอยู่แล้ว
อืม
นึกออกไหม คุณคะ
ไม่จริงน้องบอกไม่จริง
จริงสิเธอแต่จุดหนึ่งที่อาจารย์อยากจะบอกว่าคุณรู้ไหมทำไมถึงบริวารเนี่ยอยู่ได้ไม่ทนเพราะเรือชนกำแพง จริงอร่อยมากเลยอ่ะ
จากนี้ได้
คือมันมัน คือมันแบบสุดๆมากเลยอ่ะคือดิฉันเนี่ยนะฮะคุณขาเราทานผัดไทยมาทั่วโลกแล้วนะเธอไม่ธรรมดาเลยอ่ะคุณขาสุดตีน ร้านนี้ไม่ธรรมดา
ยังไงแล้วจะหนีทำไมทำไม
ยังไงยังไงพูดสิพูดสิ
มีอะไรดีร้านนี้
คือน้องเขาเนี่ยเป็น generation ที่เป็นรุ่นลูกเราแล้วล่ะ
อ๋อ
คุณขาแต่เก่ง
เด็ก
แต่เขาอ่ะ
แสดงว่าร้านนี้เคยมีมาก่อน แล้วลูกมามาทำต่อแล้ว rebrand ให้มันสวยขึ้นเหรอ
ไม่หมายถึงว่าน้องเขาว่าอายุน้อยแต่ว่าทำ
อ่า
อ๋อยัง
ใช่
เจ้าของร้านน่ะเป็นรุ่นลูกเรา
เออเอ๊ะใช่ไหมพี่
เหรอ อ้าว
ใช่ไหมหนูพูดถูกไหมเออ
ยังไงเดี๋ยวใช่วัตถุ
ชักจะยากแล้วไปคุยกับเจ้าของร้านดีกว่า
เออไปดีกว่า
และนี่ก็คือคุณพานิเจ้าของร้านนี่คือที่อาจารย์เคยทำครอบครัวเคยทำร้านมาก่อนไหม
ดีค่ะ
ไม่เคยเลยค่ะ
มาถึงก็มาร้านนี้เลย
แล้วมาถึงก็คือหนูก็มาทำเลยแล้วเพราะอะไรถึงมาเลือกทำตรงนี้
ใช่ร้านแรก เพราะว่าตรงนี้ที่บ้านเขาเช่าไว้ทำโรงงาน
ค่ะ
เป็นโรงงานทำอะไรคะ
ใช่ ก็โรงงานแพ็ควุ้นวุ้นผงตาโทรศัพท์
อาจารย์
อ๋อ วุ้นผงที่เราซื้อกันมาตลอด
ปะโทอยู่คู่ครัวเรามาตั้งแต่เกิด
ไม่แต่จะบอกว่าการที่จะเอาวุ้นมาทำเป็นอาหารที่ไม่ใช่ขนมอ่ะไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
อืม
ใช่
เพราะว่ามันควรจะติดคำว่าพอมันเป็นวุ้นจะต้องเป็นของหวานเออใช่ไหม
วุ้นกะทิ
อ่
ค่ะ
จะต้องแบบ
า
ดูน้องเป็น generation เป็น gen ใหม่เปิดร้าน
อ่า
ใช่
แบบนี้แต่เขามีความกังวลใจอยู่สามเรื่องซึ่งเรางงมากว่าเด็กรุ่นนี้มีความกังวลใจเรื่องนี้เลยเหรอ
ใช่
อ่ะมาพูดมาสามเรื่องมีอะไรบ้าง
หม้อแปลงคือหลายๆคนเขาจะบอกว่าเฮ้ยทำไมมาเปิดตรงนี้มันอยู่
หม้อแปลง
อ่า
ตรงหม้อแปลงมันแบบว่าไม่น่าจะใช่
หม้อแปลงไฟ อ่า
location ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออยู่ข้างหน้าเลย
อ่ะเรื่องที่หนึ่งคือหม้อแปลงอันนี้สอง
น้องพนักงานชอบออกชอบออกแต่คน
เออคุณคุณจะไปไหนอะคะ
เก่งๆก็จะออก
จะออกไปไหน
ไปอเมริกาค่
อ่
นี่ไง
ะ
า
เรื่องที่สาม
ข้อที่สาม
แล้วเรื่องที่สามเนี่ยเราเข้ามาปั๊บเขาขอเรื่องเดียวเลยคืออาจารย์คะ
คือ
หนูไม่อยากรู้เรื่องอะไรที่ทำให้รู้สึกแบบแล้วกลัวหนูไม่อยากฟัง
อาจารย์จะไม่แก้เยอะเติมห้อยอันตรงนู้นนิดตรงนี้อีกนิดเขาจะไม่แบบทุบทิ้งทำอันนู้นต้องแก้ประตูไม่มี
ไม่มีไม่มี
ทุบตรงนี้เลย
ไอ้เพิ่งพูดไป
ย้ายตรงนี้เคาน์เตอร์อยู่ตรงนี้ได้ยังไง
ใจเย็นๆ
แอร์นี่ไม่ได้อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มีไม่มี
ต้องบอกนี้ค่ะท่านผู้ชมขา เราก็สงสัยอยู่ข้อทำไมหลายคนกังวลใจกับหม้อแปลงไฟฟ้ามากมาย
หนูก็เป็นหน้าบ้านหนูเลย
บ้านใหม่ บ้านใหม่คือหม้อแปลงทิ่มเข้าบ้านอย่าง
บ้านเราอยู่หน้าบ้านเลย
อ่า
นี้เลย
ถึงหม้อแปลง
คราวนี้พอมาหม้อแปลงไฟเนี่ยหลายคนกังวลใจแบบนี้อาจารย์ขาหม้อแปลงไฟเนี่ยมันจะเผาเงิน
อ่า
เงินจะไม่เหลือเลยสุดท้ายหม้อแปลงจะทำให้ความร้อนเกิดขึ้นคนในร้านจะตีกันเอง
อ่าอ่าใช่
คุณขาซึ่งไม่จริงค่ะไม่จริงเลยคนละเรื่องหรือคุณทำความเข้าใจนะหม้อแปลงไฟตรงนี้อยู่จุดนี้ถือว่าดีมากนะ
อืม ใช
คุณขาคุณขายธุรกิจเกี่ยวกับกาแฟด้วยนะกาแฟคือความร้อนไหมคะ
ค่ะ
อะไรก็ตามที่เอื้อความร้อนให้คุณสังเกตแบบนี้ หลายๆ ครั้งที่เราเจอราดหน้าที่อร่อยที่สุดในโลก ผัดไทยที่อร่อยที่สุดในโลกหรือเครื่องครัวต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องความร้อนน่ะพออยู่นี่คือเอื้อกัน
อืม
สนับสนุนกันในแง่ของความเป็นจริงนั้นเรื่องของหม้อแปลงสำหรับร้านหนูเนี่ยเข้ากันได้ดีแต่ในทางกลับกันถ้าเป็นบ้านอีกเรื่องหนึ่งนะ
อืม เอางานงอกแล้วเบนซ์บ้านเรา
ถ้าเป็นบ้านเช่นสมมุติว่าถ้าเกิดในกรณีห้องนอนอยู่ตรงนี้เปิดหน้าต่างไปแล้วมันประชิดแบบนี้
ค่ะ อืม
อันนี้เนี่ยไอตัวคาร์บอนในช่วงเวลากลางคืนเนี่ยเขาบอกคาร์มันจะระเหยถูกปะ
อืม ค่ะ
เรื่องเนี่ยสูตรกลิ่นอาจจะมีผลแต่โดยส่วนใหญ่ระยะคือไกลหมด
อ่า ค่ะ
แต่ถ้าเกิดประชิดแบบนี้แล้วเป็นห้องนอนอันเนี้ยอาจต้องมาพิจารณา
อืม
ว่าเราจะมีวิธีการจัดการกับกลิ่นในช่วงเวลากลางคืนอย่างไร
อาจจะต้นไม้มาบังอะไรก็ว่าไปแ
เข้าใจ
จบ
ต่อย่างบ้านผมนี่คือบ้านอยู่นี่
ไกลไกล
แล้วก็มีโรงรถแล้วถึงจะเป็นหม้อแปลง
อ๋อนั่นมันมีตัวกั้น
โอ
ค่ะ
ดังนั้นไม่มีผลแล้วปัจจุบันเทคโนโลยีในเครื่องฟอกเนี่ยเขามี
เค
อ่า
ไม่ต้องห่วง แต
ส่บายใจได้
แต่แต่มาแล้ว
แต
แต
เอาแล้ว
่
่
คำว่าแต่มาแล้ว
เลขที่ห้องเลขที่อะไร
เก้าสี่แปดเก้าห้าศูนย์
บวกกันได้สามสิบห้าสามกับห้าบวกกันก็ได้แปด
ก็คือแปด อันนี้ถือว่าดีคุณขาหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยการเงินจะดีขึ้นทุกอย่างจะ
อุ๊ย
success ขึ้นมากมายคุณขา
ค่ะ
เฉพาะร้านหรือรวมไปถึงโรงงานด้วยอาจารย์
ถือว่าดี จริงๆภาพภาพรวมของร้าน
โรงงานดีอยู่แล้ว
เพราะว่านี่คือเลขที่เดียวกับโรงงาน
ใช่ค่ะ
อ๋อเลขที่เดียวกันเหรอ
ใช่ค่ะ
เออ
แสดงรุ่งเรืองเพราะว่าธุรกิจของคุณเองเดิมเนี่ยคือรุ่งเรือง
ใช่
ไร้คู่แข่งอยู่แล้ว
อืม
นึกออกไหม คุณคะ
ไม่จริงน้องบอกไม่จริง
จริงสิเธอถามนิดนึงน้องเกิดปีนักษัตรอะไรชวดฉลู
ค่ะ ปีหมาค่ะ
ปีหมาคือปีจอ
จอ
ค่ะ
โอเคล่าสุดนะคะล่าสุดเนี่ยคุณเองเพิ่งผิดหวังเรื่องของความให้ใจอ่ะ ผิดหวังเรื่องความให้ใจรู้สึกว่าให้ความรักใครไปสักคนหนึ่ง
นี่ไงพนักงานไง
แล้วก็รู้สึกว่าเราเราต้องถอยห่างคนเกิดปีหมาเองเนี่ยที่ผ่านมารู้สึกว่าเฟลกับเรื่องการมอบหัวใจ
อืม
มอบความรักความเมตตา
ความ เชื่อใจ
เออความเชื่อใจแล้วก็อย่างน้องเขาเองเนี่ยมีความเป็นโลกส่วนตัวสูงเนื่องจากปีหมาเนี่ยมีความเป็นโลกส่วนตัวสูงดังนั้นต้องบอกทุกอย่างคือบทเรียนในชีวิตเนาะแล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยหนูจะเจออะไรที่หนูสำเร็จหนูจะเจออะไรที่รู้สึกว่าหนูเรียนรู้หนูเข้าใจอะไรมากขึ้น
อืม
ค่ะ
อืม
แต่จุดหนึ่งที่อาจารย์อยากจะบอกว่าคุณรู้ไหมทำไม ถึงบริวารเนี่ยอยู่ได้ไม่ทนข้อที่หนึ่งนะข้อที่สองทำไมตัวหนูเองหนูมีความรู้สึกว่าเงินเข้ามานะแต่รายจ่ายออกเหลือเกินนะ
อ่า อ่าใช่ค่ะใช่
เออมันวุ่นวายมันอะไรยังไงหรือแม้กระทั่งหลายๆคนไม่เข้าใจหนูอ่ะ
ค่ะ
มันเหมือนกับหนูยืนอยู่คนเดียวในท่ามกลางคนมากมายทั้งที่หนูพยายามจะสื่อสารอธิบายอะไรก็ตามเขาไม่ฟังหนูอ่ะเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่หนูอธิบาย
อ่า
เพราะเรือชนกำแพง ก็คือเรือลำนี้
อืม
เพราะมันหันหน้าเข้าอันนี
ถูกต้องค่ะมันเจอ
้ หนูไม่เคยสังเกตเลย
มันเจอมันเจอทางตัน
<laughs> อ่
อืม
หนึ่งเจอทางตันสองคือด้วยคำว่าเรือเองเนี่ยการเดินทางก็ต้องมีเส้นทางแต่นี่บังเอิญคือเขาเจอแล้วเขาเจอเขาเจอทางทางปะทะ
า อ่า
ประเด็นเป็นแบบนี้ค่ะวิธีการวางเรือเนี่ยเราอยากแนะนำก็คือเรือเออเราเดี๋ยววางมุมนั้นเนาะแล้วดูรัศมีของหัวเรือว่าหัวเรือเนี่ยมาตกกระทบตรงผนังตรงจุดไหนสมมติตกกระทบตรงนี้นะให้เอาเหรียญสิบเนี่ยเอาด้านหัวขึ้นไปแปะติดเอาไว้เขาเชื่อว่าการเดินทางเข็มทิศของเรือเนี่ยจะเดินทางมาเจอทรัพย์
อื
มาเจอเงินแต่ถ้าเกิดไม่ได้ติดเหรียญอะไรเลยเท่ากับว่าเรือก็ไปเรื่อยๆไม่เจอเป้าหมายที่ชัดเจนเราอะต้องการต้องการค้าขายต้องการความเป็นกำไรหาเงินมาติด
ม อืม
นะคะเดี๋ยวเราต้องย้ายนะโอเค
ค่ะ
ส่วนในลำเรือเองเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าแล้วแต่เรือบางชนิดแต่เรือเนี่ยเป็นเรือเรือนี่เรือฮ่องเต้นะท่านผู้ชมค่ะเป็นเรือมังกร
ใช่ สวยมาก
นั้นเขาเองเขามีความสมดุลของเขาเองแล้วไม่ต้องเติมอะไรลงไปในนี้
อ๋อไม่ต้องใส่เงินเข้าไป
เขาไม่ใช่เรือเขาไม่ใช่เรือสำเภาก็คือเรือมังกรเป็นเรืออำนาจแต่บังเอิญบังเอิญคืออำนาจมาชนตึกพอดี
อืม อืม อืมเข้าใจ
เดี๋ยวเราย้ายใหม่จุดเนี่ยจะสำคัญแล้วถือว่าจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น
แค่นั้นเลยอ๋อ
โอเค
ต้องค่ะ รบกวนพี่มิกอุ้มเรือให้หน่อยได้ไหม
เนี่ยอาจารย์อย่างนี้
จะได้ไม่เห็น
ได้
ค่ะ
อันนี้เรือ
พี่มิกพี่มิกอุ้มเรือมาเลยอ่ะลองวางดูก่อน
ลองเลยลองวันนี้เลย
เออเห็นไหมแล้ววันนี้ลูกค้าจะเข้าแน่นมาก
ถ้าถ้าเข้าไม่แน่นก็ด่าอาจารย์คนเดียวนะ
วางตรงนี้ก็ได้ค่ะ
เข้าเซคุณขาเราต้องคิดบวกคิดดีหนูวางแบบนี้นะแล้วก็วางตรงนี้แล้วก็หัวเรือชี้ไปที่ ที่ตรงบริเวณต้นไม้ค่ะแล้วก็เอาเหรียญสิบไปแปะเอาหัวขึ้นเนาะ
ต้นไม้ค่ะ ค่ะ
อืม
เพื่อทิศทางของเรือจะขนทรัพย์ไปอยู่ตรงบริเวณนั้นนี่คือตามความเชื่อของคนจีนในสมัยก่อนที่เขาวางเรื่อง
หาอะไรมาวางเนาะ
อืม
ราวของหลักฮวงจุ้ย
ค่ะ
นะคะอันนี้ถือว่าจะดีมากอันนี้คือเรื่องราวที่สองเรื่องแรกก็คือเรื่องหม้อแปลงไม่ต้องกังวลอันนี้ถือว่าโอเคส่วนโต๊ะเนี่ยจำนวนโต๊ะมีทั้งหมดกี่โต๊ะคะ
สิบสองสิบสามค่ะ
อ่าจบ
สิบสามตกสี่อาจารย์แนะนำแบบนี้โต๊ะต้องลงเลขคี่ไม่เอาเลขคู่เติมดู
ทำไมอะคะมันมีแบบเหตุผล
อาจารย์นะเคยอธิบายพี่ครั้งหนึ่งเคยมีคนถามเรื่องนี้อาจารย์พูดครั้งนั้นน่ะคือพูดประมาณแบบว่าฮวงจุ้ยเอยอะไรเอยเนี่ยบางทีมันเป็นสถิติ
ค่ะ
ที่เป็นการเก็บมา
อ่า ฮะ
อืม
ดังนั้นคือสถิติที่ผ่านมาเป็นร้อยร้อยปีคือเขาบอกว่าเลขคี่
เขาบอกเลขที่ใช่
อืม
มันจะพุ่งกว่าเลขคู่แค่นั้น
ใช่
ในในในเรื่องธุรกิจเงิน
เองไม่ได้หมายความ ใช่ไม่ได้หมายความ
ใช่
แล้ว
ว่าเลขคู่ไม่ดีใช่ไหมที่อาจารย์เคยรับพูดวันนั้น
แล้วเลขคู่มันแบบดีในเคสอื่นๆด้วยไหมคะ
จริงๆโดยส่วนใหญ่เลขคู่ด้วยเลขคู่เองเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องราวของครอบครัว
อ่
อืม
เรื่องราวเป็นเรื่องส่วนตัว
า
อืม
ซึ่งไม่ใช่การค้าขาย
อ่าค่ะ
อืมเพราะเขาก็สี่แปดอะไรเขาก็ก็คู่อยู่เนาะ
อ่า หากการแข่งขันการธุรกิจต่างๆถ้าเป็นเลขคี่ถือว่าจะดี
หมายถึงว่า
อืม
มันโดยสถิติ
โดยสถิติเป็นแบบนั้น
ค่ะ
อืม
ค่ะ
จริง
ไปลองกันเถอะเมนูเขาว่ามีเยอะมากแล้วก็เป็น
เออ ใช่
เด็ดสุดของที่ร้านคือ
เมนูที่เราแบบอยากลอง
ผัดไทยขายดีที่สุดค่ะ
ผัดไทยมันมัน
พี่เป็นคนไม่กินผัดไทยนะ
ไม่แล้วแล้วมันต่างกับร้านกับร้านอ่าอ่าหนูก็ไม่กินขายไป
หนูก็ไม่กินหนูก็ไม่กินค่ะ หมายถึงว่าเพราะฉะนั้นมันทำมาสำหรับหนูที่ไม่กินมันอร่อย
เออ
อ่ะพี่จะลอง
มาก
เออไม่
แต่ว่าผัดไทยเอ่อความพิเศษก็คือเส้นเป็นเส้นวุ้นค่ะ
เออ อ่า
อ่า
ไอติมไม่
แตก
อ้าว
เหมือนคนอื่น
ต่าง เส้นวุ้น
เป็นเส้นวุ้น
นี่อะไรเนี่ย
มาแล้วผัดไทย
มีอะไรบ้างครับที่จะให้เราชิม
ค่ะ อันนี้เป็นผัดไทยเส้นวุ้นค่ะ ตัวเส้นก็คือทำจากวุ้นผงตาโทรศัพท์ แล้วก็แป้งถั่วลันเตา
ค่ะ
โหนี่ดูดูกุ้งเขานะนี่แล้วดูเส้นนี่
แต่หน้าตาเขาแบบเชิญชวนแล้วนะเออเอาสิ อี
ทุกคนลุ้นมาก
อร่อยว่ะ
อืม
อร่อย
อร่อยว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแบบ
เลย
honest feedback หลังนี้จากนี้ได้
จริงอร่อยมากเลยอ่ะ คือมันมัน คือมันแบบสุดๆมากเลยอ่ะคือดิฉันเนี่ยนะฮะคุณขาเราทานผัดไทยมาทั่วโลกแล้วนะเธอไม่ธรรมดาเลยอ่ะคุณขา
หนึ่งคือผมเป็นคนไม่ค่อยชอบกินผัดไทยเพราะว่าจะหาผัดไทยที่มันอร่อยอะยากอันเนี้ย ระหว่างทานมันจะมีกลิ่นหอมของน้ำมะขาม
ค่ะ
นิดนึงกำลังพอดี มันเหมือนกับทุกรสชาติมันมาเหมือนจูงมือกันมาพร้อมๆกันอร่อยมากแต่ที่เด็ดสุดๆคือเส้นเส้นมันมีความหนึบนิดๆดึงหน่อยๆมันมีทั้งความหนึบความเด้งดึง
เดียวค่ะ
เหมือนว่าผัดไทยเหรอมันก็คงเหมือนเหมือนกันในทุกที่แหละแต่พอมาเจอความต่างของเส้นเนี่ยต้องบอกมันไม่ธรรมดาท่านผู้ชมต้องมาชิม
เราว่าน้ำซอสเขาอร่อยซอสมันเออ
น้ำซอส อร่อยมากมันกลมกล่อมกำลังพอดี
เพราะส่วนตัวเบนอะเบนไม่ชอบกินผัดไทยที่มันหวานไปเลย
อ่าส่วนใหญ่มันจะหวาน
อืม
ใช่มันจะหวานไปแต่อันเนี้ยมันจะมีความ
ค่ะ
เหมือนเปรี้ยวนำนิดๆอืม
เปรี้ยว เออซึ่งเราอะชอบเราชอบรสชาติที่มันมีความเปรี้ยวนำมันด้วยอะ
โอเคผมกล้าพูดแล้วนี่เป็นอีกหนึ่งร้านที่ผมจะยอมกินผัดไทย
อืม
อร่อยอร่อยจริง
งั้นที่อื่นจะไม่เคยกินจะไม่กินอีกเลยชิมนิดเดียวเคลี้ยงทิ้งเลยอันนี้อร่อยอ้าวอาจารย์อาจารย์อาจารย์ไปไหน ยัง ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เลียเลย
เอานี่ชิมอันนี้ต่อไปเป็น
อะไรวะ
จุดกล้วย
ได้จุยกล้วยก่อนเลยได้ค่ะ
อืม
จือกล้วยเนี่ยทำจากกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยหอมคะ
กล้วยตากค่ะ
กล้วยตากค่ะตากเออ
อ๋อกล้วยตาก
ที่เบนเปิดใจนิดนึงจุยกล้วยเราไม่ไม่ค่อยดั้งเดิมเท่าไหร่ ไม่ไม่ดั้งเดิม ไม่เหมือนเยาวราชค่ะ
มันเป็นชั้นแบบเนี้ย
อ๋อ มันเป็นวุ้นค่ะ มันเคลือบวุ้นค่ะ
จริงๆมันคือซอส
ซอสวุ้น
เป็นซอสก็
อ่
ค่ะ
จะเป็นน้ำราดๆแต่ว่าเขาทำ
ปกติจุกล้วยเนี่
า
ให้ซอสอะเป็น
ยมันจะเขาก็จะใช้ซอสราด
ใช
ซอสดำๆอะ
่
มันจะเป็นน้ำซอสเฉยๆแต่อันเนี้ยเขาใช้วุ้นด้วยไง
ฮะ
ใช่ค่ะเอาวุ้นมา
มันเลยเหมือนเป็น layer วุ้น เหมือนหัวนมเลย
ก็ช่างแงะก็ช่างแงะออกมาเนาะ
โหยังไงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ออกก็ต้องแบบนี้นะ
เขาราดแล้วเขาก็นึ่งอย่างนี้ใช่ไหม
อุ้ยอร่อย
เค็มๆแล้วก็หวานนิด
อืม
ค่ะ
เพราะปกติเวลาเรากินจะแป้งจ๋าเลยไง
ๆใช่ใช่
แล้วจะรู้สึกผมเป็นคนไม่ค่อยชอบ
แล้วก็จะ
เฉยๆ
แย่ๆนิดนึง
เออมันจะแยะๆเละๆแต่อันเนี้ย
เออใช่ใช่หนูก็เลยอยากให้มันมี texture หน่อย
พอทำมาอย่างเงี้ยมันมีความเป็นวุ้นวุ้นเด้งดึงดึงเยลลี่นิดนิด
ใช่ใช่
แล้วปรากฏไม่โกรธเลยนะที่เขาไม่ใส่หมู
อืม
กลายเป็นไชโป๊กับเห็ดอย่างเดียว
อร่อย
ทดแทนกันได้เลย และอร่อยเผลอๆอร่อยกว่าด้วย ต่อไป
เอาต่อไปต่อไป
มาอันนี้คืออะไร
มะเขือค่ะ
อุ๊ยเป็นคน
มะเขือทอดแล้วก็
มะเขือทอด
เป็นซอสเจลขิงซีอิ๊วค่ะแล้วก็คาเวียร์ศรีราชาซอสเจลทำจากวุ้นคาเวียร์ก็ทำจากวุ้นค่ะ
ขอบคุณค่ะเราเป็นคนไม่กินมะเขือมันจะเป็น
เจ๋งอ่ะ
ค่ะ
ยังไงบ้างอ่ะ
ลองอาจารย์ต้องลอง
เหรอ
อืม อร่อยมาก
ไม่แต่เราไม่รู้สึกเป็นมะเขืออะ
มะเขือหวานอร่อยมากอาจารย์ทานไปเลยอร่อย
เออ
อ่าเป็นทอดๆทานง่ายอันนี้
ที่เอาไปทอดของคนจีนอ่ะ สองสีเขาขึ้นมาไม่ธรรมดา
หืม ตายห่าแล้ว
อร่อยเนาะ
ยังไงคะ
เมื่อกี้เหลือซอสผัดไทยโดนไอ้นี่เขาเด็ดว่ะ
อ๋อ
ถ้าหนูเอาผัดไทยและ
มาโปะ
เอาไอ้นี่วางข้างๆอีก
ไว้
เออมันจะแบบอีกเมนูหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวแบบว่าเป็นเมนูลับ
เมนูลับ
ของพี่มิก
ฮะ เดี๋ยวนึกภาพไม่ออก
อุ้ย
นี่นะ นี่นะ นี่นะ
ครับ อร่อยอ่ะ อร่อยเฉย
บอกแล้ว
อร่อยจริง
ฉันอยากทำความแตกต่างมั้งไงดีอ่ะ อืม
อร่อยจริง
อร่อย
สุดตีน พูดออกมา
มาต่อไปเรากินอันนี้ อันนี้ทำยังไงนะจ๊ะ
คีบก้อนวุ้นค่ะใส่ลงไปในกระบอกค่ะ ใช่เสร็จแล้วก็เอาอันนี้ค่ะ
อืม
ดันมันออกมาค่ะ ออกต้องออกแรงหน่อยค่ะ
เฮ้ย อุ๊ย
เฮ้ยเจ๋ง
เอ้ย
อ่า
มันเป็นเส้นแบบนี้เลยอ่ะ
นี่
อืม
มีมีคนขอซื้อเหมือนกันค่ะ
อ่า
อืม
ใช่ใช่แต่
เริ่ม
อื้อ
ก็
ละ
หือ
เอา
ชื่นใจปะ
เอาแล้วเอาแล้ว
อันนี้อร่อยเนอะอันนี้ชอบชอบนี้เหมือนกันอร่อย
จริงเหรอ
อืม
ชอบ
อืม
อืม
อร่อย
จริงเหรอปกติอะไรแปลกๆไม่กล้ากินอ่ะเอาตรง
เฮ้ยอืม
ไม่แปลก
จริง
อืมแปลกก็เคยกินมาแล้ว
อ่ะไม่ไม่แปลก
อันนั้นมันคนละอย่าง
เออลองดูดิ อร่อย อร่อย ตอนกัดเข้าไปมันอร่อยมาก เพราะมันจะมีทั้งความเด้งดึงกรุบกรุบของความเป็นวุ้น
มีถั่วถั่วแล้วก็มี
แล้วพอกัดเข้าไปเจอแตงกวาที่เขาหั่นมา
ใช่
มันระเบิดความหวานความหอมของแตงกวาออกมาทีละนิดทีละนิด
ครับ
เคี้ยวเข้าไปอีกเจอพริก พริกค่อยๆระเบิดความเผ็ด ไปเจอสาหร่าย
เจอถั่วด้วย
หอมๆ แต่เด็ดกว่านั้นคือระหว่างที่เราเคี้ยว มันมีความแซ่บ
อืม
คล้ายๆกับน้ำยำ
เออ มันมีรสขิงขิงอยู่ใน
ฮะ
มีกลิ่นหอม
ใช่มันมี
นั้น
ของ
ขิงมีกระเทียมมีต้นหอมค่ะ
มี อ่า
มันเหมือนกับกินยำยำญี่ปุ่นเหรอ
มีงามีกลิ่นงาใช่เหมือนยำญี่ปุ่น
คล้ายๆค่ะ
คล้ายๆแต่ยังคงความแบบ มันเหมือนยำญี่ปุ่นที่
ใช่เหมือนยำญี่ปุ่น
พอกัดเข้าไปเจอแตงกวามันเลยรู้สึกสดชื่นแต่เป็นยำที่แซ่บ
รสชาติคล้ายๆยำญี่ปุ่น
ฮะ
อร่อยมากอ่ะ
อืม
ไม่ธรรมดา
อร่อยจริง
จริง
นี่แค่ของของคาวนะของหวานเขาเด็ดกว่านี้อีก
เอ้า
อ่ะก็มีของหวานมาให้กินด้วย
เหรอ
เฮ้ย
อันนี้เป็นน้ำ
ค่ะเป็นน้ำ jelly drink ค่ะคือ เป็นวุ้นก็คือมันจะเซตอยู่ในนี้เลย
jelly drink เฮ้ย
มันเป็นน้ำได้ยังไงอ่ะ
ก่อนกินเราต้องเขย่าให้มันแตกก่อนค่ะ
เฮ้ย
ปึ๊บ
เออเออเออ
สนุกอ่ะ
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
เออ เออ
ได้แล้ว
เออเออเออ โอ้โหกินดีนะเธอ
เฮ้ยจับเลี้ยงอร่อยมาก
เออไม่ค่ะ
โคตรอร่อยอ่ะคุณ
ใช่ จับ
ใช่
ขา
เลี้ยงจับเลี้ยง
เออ
ถูกถูก
แบบจับเลี้ยงเลยอ่ะ
แล้วไม่อ้วนด้วยนะ
ไม่ค่ะไม่
เฮ้ย
อันนี้อ้วนสุด
เอา ทำไมอ่ะ
มันน้ำตาลเยอะน้ำตาลจากลิ้นจี่
อ้าว
อุ๊ย
เธอ
อ๋อไม่ใช่ หมายถึงลิ้นจี่กี่อันนี้
อ๋อเธอว่าฉันเหรอ
แคล แคลเยอะสุดแคลเยอะสุด
หมายถึงความหวานจากตัวลิ้นจี่เองเขาไม่ได้เติมมาเรามาชิมอันนี้อันนี้คืออะไรครับ
คุณบูลลี่ฉันเหรอ
เป็นวุ้นกะทิค่ะข้างในจะมีสาคูข้าวโพดแล้วก็ข้างบนเป็นลอดช่องวุ้นเอ่อลอดช่องเราก็ทำเองสาคูข้าวโพดเราก็ทำเองทำเองตั้งแต่แบบนึ่งข้าวโพดเลยค่ะ
โห
อ๋อ
มันโอ้ยอันนี้มัน
ขอบคุณค่ะ
มันดีจังเลยอ่ะนี่
อร่อยมาก
ปกติเบนเป็นคนกลัวการกินกะทิกลิ่นที่มันไม่ใช่กะทิธรรมชาติอะพูดยังไงอะมีกลิ่นหอมๆมะลินิดนึง
นี่วันนี้เราเป็นอะไรพูดไม่รู้เรื่องเลยทั้งวันเลย
เหรอ
จูนก่อนดิ
กะทิอร่อยมาก
อุ๊ย
มันหวานมันหวานด้วยความเป็นเป็นอร่อยอ่ะ
กะทิเขาอร่อยนะ
ต้องกัดเข้าไปเจอขนุนเม็ดเล็กๆ
เหรอ เหรอ
คุณพูดไม่รู้เรื่องเลยนะช่วงเนี้ยเวลาจูนซะจูนจูน
ขนุน
จูนซะจูน จูนซะ
เห็นไหมล่ะเห็นปะล่ะเห็นปะล่ะ
เรามาด้วยกันละ
เออ
ใจอร่อย
ตั้งแต่มาชิมเนี่ยอร่อยทุกอย่างว่ะ
ทุกอย่าง
อร่อยแล้วชื่นใจด้วย
ตั้งแต่ของคาวของหวานยันน้ำดื่ม
ฮวงจุ้ยแพ้ความ
อร่อย
อร่อย
แน่นอนค่ะร้านเนี่ยเป็นอีกหนึ่งร้านที่ต้องบอกว่าฮวงจุ้ยเนี่ยคุณขาอย่ากังวลใจในสิ่งที่คุณถามเรามาเพราะทุกเรื่องราวทั้งหมดอันนี้อยู่โลกความเป็นจริงเนาะ
ค่ะ
ไม่มีผลใดๆแม้กระทั่งในเรื่องของหม้อแปลงไฟด้านหน้าคุณขาแล้วเสริมกับความเป็นร้านของคุณเองเนาะวันนี้แน่นอนค่ะอาจารย์มีผลงานอักษรรวยคุณขาที่เราเนี่ยเขียนจากปลายพู่กันจีนอาจารย์มอบให้นะคะขอ
อืม
ขอบคุณมากค่ะ
ให้จากนี้เป็นต้นไปมีแต่ความร่ำรวยค่
ขอบคุณ
ส
ะ
ค่ะ
าธุ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะขอบคุณฝากรายการด้วยนะคะกินอยู่ดีนะคะทางช่อง Best of Luck นะคะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ